ขอเพียงเจ้าคือเหรินอันเลอร์ ข้าก็สบายใจ ตื่นแล้วเหรอ
พวกเราออกจากหุบเขาแล้วเหรอ
ใช่
ในเมื่อออกจากหุบเขาแล้ว องค์รัชทายาทก็จะเป็นผู้ที่ใกล้จะแต่งงานแล้ว หวังว่าพระองค์จะปฏิบัติตามพิธี อย่าทำให้ว่าที่เจ้าสาวเสียใจเลย
อย่างน้อยเจ้าก็ดื่มชาหน่อยให้ชุ่มคอ
ชาโสม ข้าไม่ดื่ม
ร่างกายเจ้ายังอ่อนแออยู่นะชาโสมมีประโยชน์ต่อเจ้า ไม่ชอบที่มันขมเหรอ จีลี่เตรียมเพียงแค่ผลไม้ป่านิดหน่อย
ใกล้จะถึงเมืองหลวงแล้วเหรอ
ใช่
ท่านแม่ทัพมีอะไรเหรอครับ
เหลิงเป่ย เจ้าสังเกตหรือไม่ว่ามีอะไรผิดปกติ
เหตุใดท่านแม่ทัพจึงได้พูดเช่นนี้
เจ้าเห็นที่เสด็จพี่แบกอัลเลอร์ ตอนอยู่ที่หุบเขาหรือไม่
ตอนนั้นใต้เท้าเหรินไม่ได้สติ องค์รัชทายาทปฏิบัติต่อนางเช่นนั้นก็เพื่อ
ไม่ สีหน้าท่าทางของเสด็จพี่ที่มีต่อนางไม่เหมือนเมื่อก่อน หรือว่า เขาจะรู้แล้วว่านางคือจื่อหยวน ไม่สิ เรื่องนี้จะด่วนสรุปไม่ได้ อาจจะรู้สึกว่าอัลเลอร์ป่วยเพราะช่วยตัวเองไว้ เลยรู้สึกติดค้างในใจกระมัง อย่า
อัลเลอร์ เราใกล้จะถึงแล้ว รอกลับเมืองหลวงแล้ว ข้าจะทูลสถานการณ์ต่อฝ่าบาทให้ชัดเจน เจ้าก็กลับไปพักผ่อนที่จวนเหริน พอผ่านไปสักระยะ เจ้าค่อยไปทำงานในราชสำนัก ส่วนคุณงามความดีในเรื่องนี้ รอเจ้าหายดีแล้ว ข้าจะทูลประสงค์ต่อฝ่าบาท
จะกลับเมืองหลวงแล้ว พระองค์ทรงดีใจหรือไม่
ข้าดีใจ
อันเลอก็ดีใจ เรื่องที่อิ่มอกอิ่มใจในชีวิตคนเราไม่ใช่การสอบขุนนางผ่าน หรือการเข้าห้องหอ ครั้งนี้ถูกแยกออกเป็นสองทาง หวังว่าองค์รัชทายาทและอันเลอ จะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา
หยุด
กระหม่อมลั่วหมิงซีขอต้อนรับองค์รัชทายาทและเท่าเหรินกลับมาอย่างปลอดภัย
เหรินอันเลอร์ ตั้งแต่ตอนที่ตกลงไปในเขา ข้าก็รู้สึกพึงพอใจแล้ว ถึงแม้ครั้งนี้พอกลับเมืองหลวง ข้าจะต้องแต่งงานกับตี้เฉิงเอิน แต่ข้าก็ยังคงดีใจอย่างยิ่งที่เจ้าคือเหรินอันเลอร์ไม่ใช่ตี้เฉิงเอิน ข้าหวังว่าเจ้าจะมีชีวิตต่อไปด้วยสถานะนี้ จะกลับจิ้งหนานไปเป็นนางโจรก็ดี หรือจะเคียงบ่าเคียงไหล่ในราชสำนักกับข้าก็ดี ขอเพียงเจ้าคือเหรินอันเลอร์ ข้าก็สบายใจ
องค์รัชทายาท อันเลอร์ก็มีเรื่องที่ต้องทำ ข้าไม่ได้มีชีวิตเพื่อความสบายใจของท่าน